กำลังไป เอ็ม อาร์ ที Thai Culture Center นะครับ
ครับ วันนี้ผมไปกินข้าวเย็นนะครับ ที่รัชดาครับใกล้ๆเอสพลานาดาลง เอ็ม อาร์ ที ที่ The Thai Culture นะครับก็เดินไปประมาณสามนาทีห้านาทีแต่ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันครับ ที่รุ่นพี่นะครับเป็นเกาหลีนะครับเขาชวนมาที่นี่น่าจะเป็นหมูย่างหรือไส้หมูไส้วัวอะไรเงี้ยครับผมชอบมากนี่เลยนะ
ร้านชื่อ Woogobzip ครับ
interior ใหม่นะสวยเลยก็เป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้เลย น่ากินมาก ชั้นสองนี่นะสวยเลย สวัสดีครับ <laughs> พี่เขารู้จักกันมา โอ้ยนานมากเราเคยอยู่ที่ อาร์ ซี เอ มาก่อนนะครับ อาร์ ซี เอ ที่ชื่ออะไรนะคอนโดจำไหม ไอ House ไอ House
อืม
เอ่ออยู่ใน อาร์ ซี เอ เรารู้จักกันมาสิบ สิบเก้าปีเหรอ สิบเจ็ดปี มันนานเออ
ตั้งแต่สองพันปีสองพันหก
สองพันหก สองพันหกตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ก็ประมาณสิบแปดปีแล้วพี่เขาก็ มีประสบการณ์เยอะขายเสื้อผ้าตอนนี้ก็ขายเรื่องเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับนำเข้าของ ของกินเกาหลี เอ่อพวกราเมนราเมนมันนะ
มีครับ
ราเมนโซจู พวกขนมอะไรต่างๆนะครับก็ขายที่ทั่วประเทศเลยนะครับ
ขายที่โลตัส
โลตัสด้วย
ท็อปส์บิ๊กซี
อืม
อ่าก็โมโลโลสัน
รถสามีด้วยเหรอ
มีครับ
อืมเป็นยังไงครับ
เป็นห้างใหญ่ๆปกติก็มีทั้งหมด
อ๋อมีทุกที่ใช่ไหมครับขายดีอะไรครับ
โซจู
โซจูขายดีนะเออโซจูของเขาขายดีคนเกาหลีกินเยอะอยู่นะอืม
ถ้าสนใจก็ซื้อที่โลตัสได้นะครับเพราะว่าโลตัสเป็น
โลตัสได้นะครับ
ลูกค้า number one
เออโซจูชื่ออะไรนะ
ที่บริษัท ชำโซจู
ชามโซจูเออโซจูชามนะครับอืม
เออ
โซจูสังก็เป็นของพี่เลยนะครับ
มี set menu นะครับ เอ บี ซี นะครับแล้วก็เนื้อย่างที่นี่ signature menu เป็นไส้วัวเกาหลีนะครับมาจากเกาหลีจริงๆเลยผมชอบมากแล้วก็พวกซุปนะครับไส้วัวเหมือนกันอันนี้เป็น signature จริงๆนะครับก็มีเนื้อและหมูนะครับหลายชนิดนะครับ น่ากินจริงๆเลย มีหมูย่างสูตรของเขาด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นเกาหลีหรือซุปไก่ซุปกิมจิอะไรต่างๆซุปวัวมีหลายๆอย่างนะครับป๊อกกี้พวกกิมบับหรือพิซซ่าเกาหลีด้วย
นะ 네.
อาหารดีมากนะครับดีเลยครับดีเลย
괜찮 지? 아, 나는 여기 첫 그게 좋아가지고.
อ่าพี่ชายเขาแนะนำดีเลยนะ
고추 매운 거 더 드 세요? 회사
นี่เจ้าของร้านนะครับอ่าเขาแนะนำดีอืม
그
아, 이거 이런 거 어디서 사셨어요?
มาจากเกาหลี
อุปกรณ์ก็มาจากเกาหลีหมดเลยนะครับ
아, 방송용, 방송용.
방송 와 맞아.
어, 나왔다.
น่ากินนะนี่อันนี้แกไส้ไส้วัวไส้วัว
나만 주나 싶겠지만 다 드려요.
어. <laughs>
음, 참기름 냄새. 어, 좋아. 참기름에 들기 름이야.
한국 참기 름.
이 게 느아 느아 소시라 해야 되나?
나봇,
넣었어.
에?
나봇.
아, 느아봇.
느아 봇?
네, 네, 그렇게 얘기하는 게 드셔 보세요.
아, 느아 봇. 아, 느아봇. อร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยมาก
อร่อยบอก
<laughs>
อร่อยมาก
อืมอร่อยชอบมาก
맛있지?
ถูกใจถูกใจอืม
아, 근데 진짜 이거 맛있다.
อร่อยมากอร่อยมาก왜 이렇게 서비스 가 왜 이 렇게 많아 요?
아, 뭐 야? 뭘 이렇게 많 이 주시지?
와, 이거 뭐 มากอาหารน่ากินมาก저거 녹색 저 뭐였더라?
와 사 비?
와 사 비
예.
와사비랑 이거랑 같이 먹어요?
살짝 해서 살짝 해서
네.
사장님, 이거
아 วิธีการกินแบบนี้วาซาบิด้วยอย่างนี้ว้า
안 구운 거 따로 팔아요?
상하시는 분들도 있죠. 왜냐면 굽지 말고 주 세요.
손님 들 한 테.
그러 면
와
아, 정말요?
네, 이거 굽기도 하지만
네. 음, 음,
아, 이암.
음.
와.
사장님도 드세요.
저는 엄청 먹었고 요.
아, 그래요?
아니 진짜 맛있는데요?
맞지?
와 อร่อยมาก
เนื้อ 뭐 이렇게 되겠죠? 저 드셔보세요.
아, 맞습니다. 와.
음.
มาเลยร้านนี้นะครับ <coughs> ทุกอย่างอร่อยเลยนะ ช่วงนี้กินแต่อาหารไทยแต่ว่าผมก็เป็นคนเกาหลีก็บางที่ก็ต้องกินอาหารเกาหลีบ้างคิดถึงบ้างก็กินก็อร่อยมากมากๆซุปที่เหลือก็ข้าวผัดไทยนะครับเกาหลีแท้ๆเลยจริงๆนี่บริการให้ไทยนี่นะครับบริการนี่นะครับที่เกาหลีก็มีเหมือนกันครับแล้วก็เขาก็จะแฟรนไชส์เอามาที่นี่อาหารที่ทุกอย่างค่อนข้างอร่อยมากเลยนะครับคิดว่าจะน่าจะมาบ่อยๆเพราะว่าใกล้กับที่ทำงานกับที่อยู่ด้วยแล้วก็อาหารที่ถูกใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะจะพาเพื่อนคนรู้จักจะพามากินที่นี่ดีกว่าเท่าไหร่อ่ะ
สองแปดศูนย์สามค่ะ
สองพันแปดร้อย
สามบาทค่ะ
โอ้ โอ
Only.
้พี่เลี้ยง เราเกาหลีเอ่อเลี้ยงคนเดียวไม่ต้องแชร์ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเบียร์ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เคยมาที่คนเกาหลีนะครับผมเคยมาด้วยโอ้โห ดีเลย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปข้างๆเอ่อมี ซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีชื่อชีดูบังนะครับที่นี่เลยตรงนี้เลยอ่า
아, 내가 다음 주에 우리, 우리 직원 애들 김밥 해준다 그랬어.
อ๋อพี่เขาจะซื้อ วัตถุดิบกิมปับอืม ซื้อกิมปับ เนี่ยอาหารเกาหลีเยอะมาก
เขาจะทำอาหารเพื่อนร่วมงานคนไทยให้ด้วยนะครับ
우리야.
ฮะ
이게 우리 야 찾을수록 제 로.
อันนี้เหรออ๋อนี่ ของเซโร่กับเนี่ยของพี่เขาขายอยู่นะครับร้านนี้ก็มี
이거 다 우리 거.
นี่ข้างล่างนะครับ
참, 참.
เออชามชามชามข้างล่างนะครับเนี่ย
이 거, 이거.
พี่เขาของของพี่เขาใช้อยู่
금복 내남.
นี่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 เอออันนี้ของของพี่พี่เลยครับ
음.
ราคาร้อยสี่สิบห้าบาทอ๋อขายดีมากเลยใหญ่ด้วยขวดใหญ่
어,ขายดีมาก ที่โลตัสท็อปส์มอส
เออ
어 빅 시 ซื้อได้หมดเลย
สองร้อยหกสิบห้าบาท ของพี่เลยนะ นี่ฟูลพีซ
ใช่
อืมอันนี้อร่อย
ของเรา
นะ อันนี้ด้วยเหรอ
เจลลี่ของเรา
เจลลี่เหรออ๋ออันนี้ก็ของพี่เลย instant นี่แหละเออกินบ่อยกินบ่อยมากกินง่าย ก็กินกับกินกับข้าวเหมือนกันแต่ว่าราคาเนี่ยอันหนึ่งแม่ร้อยแปดสิบห้าบาทอ่า มื้อเดียวนะหรือมื้อเดียวจบเลยร้อยแปดสิบห้าบาทไม่ถูกแต่ว่าอยากกินก็ต้องกินซื้อไว้ อันนี้เป็นแบบหมดอายุแบบเป็นเป็นปีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าซื้อไว้ในตู้เย็นไว้ก่อน อยากกินก็ซื้อที่ผมที่มานี่ก็ผมชอบเนี่ยซื้อกิมจิที่นี่เลย กิมจิที่นี่ อ๋อกิมจิซื้อไว้กินนะครับ แล้วก็อาหารที่อันนี้ครับเออถ้าซื้อแล้วก็กินได้แบบเป็นเดือนเลยนะครับเป็นเดือนเลยอันนี้หุงข้าวแล้วก็กินกับอันนี้เลยกินบ่อย ที่บ้านก็มียังอยู่เลยครับก็เลยไม่ซื้ออันนี้ด้วยที่พวกอาหารที่นะครับก็ ซื้อไว้เก็บตู้เย็นมันนานได้ก็เลยซื้อไว้กินนะครับพวกมาม่า ก็ซื้อไว้ตลอดขาดไม่ได้นะ ขนมก็เยอะอยู่ แต่ขนมผมแป้งไม่ไม่เคยกินเท่าไหร่ มาม่าเนี่ยต้องกินก็เลยกินแต่ว่านี่ก็ กินบ้างนะครับ นี่อันนี้ที่นี่เราก็ให้ลูกค้าอยู่นี่ครับเออ ให้ลูกค้า เพราะอันนี้เป็นแพ็คแยกเป็นแพ็คอยู่ก็จะให้ให้ลูกค้าก็ลูกค้าชอบ ก็มีเหล้าอยู่ ผมชอบอันนี้ชอบที่สุดแล้ว รีเจนซี่ ล่านะครับสาหร่ายต้มสาหร่ายได้เลยทีนี้ เยอะเยอะเยอะถ้าเยอะมากเลยถ้ามานะครับจะซื้อเยอะๆหลายพัน <laughs> หลายพันเลย แต่นานๆที่ครั้งหนึ่งครับผมมาที่นี่ประมาณเดือนละครั้งหนึ่งอยากกินซื้อไว้กินนะครับ ที่นี่ ที่